เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทนารามศรีรองเมืองอุทิศ ด้วยข้าพเจ้านายสันพิษฟูสกุล ครูโรงเรียนวัดจันทนารามศรีรองเมืองอุทิศ ในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมสัปดาห์วันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณเป็นอย่างกิจกรรมสัปดาห์วันครู ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่จัดได้แก่การสวดคำฉันท์ระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ การกล่าวคำปฏิญาณตน การมอบรางวัลคำขวัญวันครูประจำสถานศึกษา และการปลูกไม้ดอกในสถานศึกษา โรงเรียนวัดจันทนารามได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ สอง เพื่อส่งเสริมความสามัคคีธรรมระหว่างครู และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน สาม เพื่อยกเพื่อส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดงาน การจัดกิจกรรมสัปดาห์วันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญครับ
ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์วันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันครูจัดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สืบเนื่องมาจากพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าครุสภา ซึ่งมีสถานะเป็นนิติบุคคล และให้ครูทุกคนเป็นสมาชิกครุสภา โดยมีหน้าที่ในเรื่องของสถาบันวิชาชีพครู ในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ให้ความเห็น ในเรื่องของนโยบายการศึกษา และวิชาการศึกษาทั่วไปแก่กระทรวงศึกษาธิการ จัดสวัสดิการให้แก่ครูและครอบครัว ได้รับความช่วยเหลือตามสมควร ส่งเสริมความรู้และความสามัคคีของครู คำว่าครูมาจากศัพท์ภาษาสันสกฤต โดยคำว่าคุรุ และภาษาบาลี คำว่าครุ หรือคุรุ ครูหมายถึงผู้อบรมสั่งสอน ถ่ายทอดความรู้ ผู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญา และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติ เป็นผู้ที่มีหน้าที่สอน อบรมเกี่ยวกับวิชาความรู้ การอ่านเขียน สัญลักษณ์ของวันครูนั้นคือดอกกล้วยไม้ ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นดอกไม้ประจำวันครู ดังคำกลอนของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ปูชนียบุคคลแห่งวงการศึกษาไทยที่ว่า กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น ครั้นออกดอกคราวใดงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ด้วยกล้วยไม้แต่ละช่อจะผลิดอกและต้องใช้เวลานานและต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่น้อย เช่นเดียวกับครูแต่ละคนกว่าจะสั่งสอนเคี่ยวเข็ญศิษย์คนแล้วคนเล่าให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ ก็ต้องใช้เวลาอบรมสั่งสอนไม่น้อยด้วยเช่นกัน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ครูคือผู้นำความรู้ ทั้งด้านในตำราและนอกนอกตำราจากประสบการณ์ที่สั่งสมมา
เจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้าขอประนม การะพระภูมิ อภิวาทนาการ กราบคุณ อรุณ คุรุประทาน หิตเถิดทวีสัน สิ่งสมอุดมคติประพฤติ นารายึดประคองธรรม ครูชี วิธี ทุสาอนันต์ อนุสาสน์พระพาสอน ให้เรื่องและเปลือกปริวิชา นาตการสถาพร ท่านแจ้งแสดงนิติกร ดังยนต์อยู่บนศาล โอบเอื้อและเจือ คุณวิจิตร คุณสิทธิ์นิรันดร์กาล ไป เบื่อก็เพื่อ ดำผู้ฉลาด ประสานสา บาปคุณก็สุนทรทะแล ธุระแจงประจักษ์ครัน เพื่อสิทธิสริตคติจาร มานะเถิดพดุงธรรม ปวงข้า พดา นิการสิทธิ์ สายคิด ละลึกคำ ด้วยสัพสะพักกมรณัง อนุสรณ์พระเพียงคุณ โปรดป่วยสุพิษธรณเดช อาดิเรก
เนื่องในวันครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า นางสาวชาลินีใจสุทธิ ขอนำคณะครูกล่าวคำปฏิญาณตน ต่อที่สาธารณชน ทุกคนโปรดกล่าวตาม ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะบำเพ็ญตน
ข้าจะบำเพ็ญตน
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู
ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู
และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
ค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณครูชายมุนีใจสุทธิอย่าง
ที่ครูแต่งนะคะก็คือครูดีศิษย์เชิดชู มุ่งพัฒนาความรู้ควบคู่เทคโนโลยีค่ะ ขอบคุณค่ะ